ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ จังหวัดขอนแก่นจัดพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรแก่เกษตรกรในจำนวน สาม อำเภอ จำนวน เจ็ดสิบสอง ไร่ เจ็ดสิบสอง แปลง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่ศาลาประชาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น นายศิริวัฒน์พินิจพานิชผู้ขออภัยค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตร เจ็ดหมื่นสองพัน ฉบับ พร้อมกับพิธีเปิดโครงการมอบโฉนดเพื่อการเกษตร เจ็ดหมื่นสองพัน ฉบับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริม นอกภาคการเกษตร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน ซึ่งจังหวัดขอนแก่นมีเกษตรกรจาก สาม อำเภอ ได้แก่อำเภอซ้ำสูง น้ำพอง และอำเภอเมือง เขารับมอบโฉนดเพื่อการเกษตร รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง ไร่ เจ็ดสิบสอง แปลง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ค่ะ
นางสุภาวดีระโยธีปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นครับเพิ่นก็บอกว่าสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสบกได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใส่ในการดำเนินงานพัฒนาพื้นที่ปฏิรูปที่ดินเนื้อที่กว่า สี่สิบ ล้านไร่ในเจ็ดจังหวัดครับให้เกษตรกรกว่า สองจุดห้า ล้านไร่นี่มีที่ดินทำกินเป็นของเจ้าของโดยปรับปรุงหนังสือสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรครับเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้ดีขึ้นครับโดยจังหวัดขอนแก่นมีเขตปฏิรูปที่ดินนี่หนึ่งล้านไร่เศษครับพื้นที่หนึ่งร้อยสามตำบลยี่สิบห้าอำเภอจัดที่ดินไปแล้วนี่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ไร่ครับ หกหมื่นเก้าพัน กว่าแปลงเนื้อที่นี่ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่น ไร่ครับซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเกษตรกรได้รับโฉนดเพื่อการเกษตรแล้ว สองพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ไร่ สามพันหกร้อยสี่สิบสอง แปลงครับ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบ ไร่ครับเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นก็เลยได้จัดเหตุโครงการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรในเทื่อนี้ขึ้นครับ